สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักอีนูนกำลังปลูกจ้ะ ได้เอาผ้าคลุมจ้ะ ผ้าเต็นท์คลุม บ่ให้มันเกิดหญ้าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คุณสามีเพิ่นออกไอเดียจ้ะ ออกไอเดียเฮ็ดให้จ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ตัดผ้าเต็นท์เก่าๆ ล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นฮูแล้วก็เพิ่นก็เอาสุบใส่นี่จ้ะ เป็นไอเดียของเพิ่นจ้ะ เพิ่นว่าคลุมไว้ มันจะค่อยบ่มีหญ้าพี่น้อง เบิ่งเอาจ้ะ นี่จ้ะ ไอเดียดีพี่น้องนี่ กรรไกรกับผ้าเต็นท์เก่าๆ จ้ะ ตัดเป็นฮูระหว่าง ให้มันพอดีต้นจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะ จะเอาใส่ ดึงก่อนจะเอาใส่ก็ดึงหญ้าดึงหยังออกก่อนจ้ะ หญ้าพวกนี้ก็สิบ่เกิดขึ้นอีกจ้ะ เพราะว่ามันมีไอ้ผ้าเต็นท์คลุม นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะ
หญ้ายังหลายบ่ จัดหญ้าทิ้งก่อน
ก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่บ่ให้หญ้ามันขึ้นเนาะจ้ะเนาะ จะให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนจ้ะ อันนี้ก็เป็น นี่จ้ะ ก็คลุมลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักอีนูน ออกยอดงามแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ ก็คลุมประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเพิ่นก็สิบ่ได้ขึ้น ก็ขุดดินมาถมๆ ข้างๆ จ้ะ สิได้ลมบ่พัดปลิวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ไอเดียเพิ่นดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ ไอเดียดีจ้ะ เกลี่ยๆ เอาดินเกลี่ยๆ ถามมาเบิ่งว่าหญ้ามันสิขึ้นบ่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อจ้า บ้านนาสวนผสมอินทรีย์จ้า ขอบคุณค่ะ